สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่ ไอเกมนั่นอะไอเกมที่กูเล่นบ่อยๆอะตีเตียง เออแต่ทำไมมันเข้าช้าแปลกๆวะ เออมันก็เข้าช้าแบบนี้แหละ เออจริงๆมันก็เข้าช้านะครับทุกคน ไอ ดี ไม่ต้องแอดกูดอก เดี๋ยวผมจะพาไปดู สิ่งมหัศจรรย์ เห็น เรือใช่ไหม <coughs> ลอยได้ไง แล้วอันนี้อ่ะมันไม่มีดิ นี่ <laughs> เป็นไง สิ่งมาสิ่งหนึ่งกูมีเพชรเยอะ ตอนแรกก็มีตั้งห้าสิบกว่านะเอาไปซื้อหูกระต่าย ห้าบาทลดไปเลย เรือนห้อยขึ้นเลยเอา แพลน โอเค ก็วันนี้จะมาบอกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณ เล่นอันนี้นะคุณจะ คุณจะต้องฝึกหนักมากแต่ถ้าคุณเล่นอันนี้มันจะสบายนะ มีให้เลือกโหมดด้วย hard ไอสัตว์ เอา normal แล้วกัน เออ คือทุกคนยังไงเราก็ไม่เลือก hard อย่างอยู่แล้ว เคยเล่น hard แล้วมันปวดคอมาก โอ้โหตีสี่ครึ่ง ตัวเหี้ยอะไรวะ เบลอ อย่างหนึ่ง ผมผมมักจะใช้ปืนดราก้อนโอ้เหี้ยแม่ง ไอ้ เชี่ย แตกแตก ไม่ใจเยอะนะ แต่ทุกคนขอ ถ้าเราผ่อนเสียงนี่มัน มันนั่นมันคือตัวน่ารำคาญที่สุดแล้ว ไม่ยิงยาก เอาสัตว์ เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันจะเปิดโหมดกลางคืนที่อย่างวะ พอพอพอเชี่ยออกไปเชี่ยกูจะข้ามบัวแล้วไอ้สัตว์บอกไปเชี่ย เออบอสตายโอเคชนะ